ไดยบ่เห e <laughs> ็นไบอเห็นนาบอบอได้บอได้ยกยกขึ้นหน่ยังยายเห็เลยาต้องเห็นนาเลยเห็นบโอเคเลยตีต่อไปยันต้ตต่องเดินหน่บตัสสาภะขาวตัตะหะโตัมมาสัมพุทธัสสานโมตัสสาภะข่าวตัตะหะโตัมมาสัมพุทธัสสา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสัคเค迦เมจะรูปปกิริคามราตเตจันตะเลคีมาเนติเประเทตคาเมตะลวนาคาหะนิเคหะวาตุเมเคตีภุมมาเจยันตุเทวาสารฮาวิสาเมยักขะ ปันทาพราคาติ่สัาสันติเจยังโมนิวัจฉนางสาธบเวสุรังตุธรรมสาวนักโลยญาทันตธรรมสาวนักโลยญาบารันตาธรรมสาวนักโลยญาบารันตาสาธุสุนันตุพุทโยเยเทวาสังขารดุลาเทพระเจ้าธรรมกาย เองใาญ่ยัย่งอยู่ป่าไม้ไพภ้อมถึงผู้ผาแหล่เชินทำทางยานราม,ลารลยมยาเลวังหีทางบกกะลีเลยยอมยาทุกแข่งละและโพสีอนักษาอยู่วัดว่าศาสนาทั้งใดก็ดีทงางน้ามีพญาคุศพญานาคทางบกและหาเพียงสถานนี้ก็ดีกับทางภูมาจทาน บ้านซอเฮือนสรานี้ก็ดีมือนี้พวกอผู้ขาญาติพี่น้องทั้งหลายในห้องของเท่าโตมือนี้มือกินมือทานมือแจกของหัวดวงวิญญาณของนางน้อยโรมาอนโมทาทุกการทักทังกองบุญกองคุ้มสวนขอเจ้ามุดทุก้องทุกดวงนีก็ขาดเทิน อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปุสยามาอาลาหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาทิมิอิมินาสกาเลนะ ตังธรรมะอธิปุสสัญมะสาวกโตพระขวัตาธรรมุธรรมังนามาสานิอิมินาสกาเลนะตังสังฆงอธิปุสสัญมาอุปฏิปันโนพระขวัตโตสาวกสังโฆ สังฆนามินามุตัสสัมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสัภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส Bodhaak woang selanang kasami hamang selanang kasami sanghang selanang kasami Bodi nyamambi botang selanang kasami Bodi nyamambi hamang selanang kasami, ปฏิยามติสังฆังสลนังขะสามิตาทิยามติพุทธังสลนังขะสามิตาทิยาม a ิสังฆังสลนังขสามิสาติยามติสังฆังสลนังขสามิ อุปาสนทานมิขันเตเียติยังสัพพงสัพพะทเนสุปริติตังสาลลิลกถาตุมหาโพธิงพุทธาลุปังสกลังสัจเถกยัสวาจามนัสสกวววันทามิเตสาชาคต สยะาณิอาสานิทานติขมานิจปิสพังอุกาสวันทามิทานเตสาพังอปาลาทังขมาทะไม่ผานเตมยางกตังปุญญสัมมินาอนุโม ทิตาภังสามีนากระตังปุญญาไม่ห่างธาตาพังสาทุสาทุสาทุอนุโมทามีสาทุสาทุกสะมายังพันธ์เตวิสุวิสุลคณาทายยะ සනන සහ මຈສලාnyaຈම ຜnyaප මnyaම්ພ මිසුවි සූල කනທලnya ติສනන ස වຈ සීලාຈම තා nyaප මພ මසුවි සූලනທnya ติສනන සහ ปัญจสีลาิญาจามาอสีของเดชสามบาทเด้อนะโมตัสสะภะคะวโะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัง้งางสรนานังก้าสามีสังขัางส้านัง้าสามีังข้งานัง้าสามี ทุติยัมปิพุทธังสารนังคตสามีทูติยัมปิพุทธังสละนังคตสามีธุติยัมปิธรรมังสารนังคัตสามีธุติยัมปิธรรมังสละนังคตสามีทูติยัมปิสังขังสารนังคัตสามีทูติยัมปิสังขังสละนังคตสามี ตาติยัมปิพุทธังสารนังคัตตามมตาทิยัมปิพุทธังสระนังคัตตามิตาติยัมปิธรรมังสาระนังคัตตาเมตาทิยัมปิธรรมังสละนังคัตตามิตาติยัมปิสังขังสาระนังคัตตาเมตาทิยัมปิสังขังสระนังคัตตาบิ sarana kamenenang Nitit a hante pan <coughs> di Batang wirrah <coughs> านิสิกาปะทังสมาธิยามิปานาติปตาเวระมานิสิกาปะทังสมาธิยามีอธินาธานาเวระมานิสิกขาปะทังสมาธิยามิอธินาธานาเวระมานิสิกาปะทังสมาธิยามิกามสุมิสาจราเวระมานิสิกขาปะทังสมาธิยามิกามสุมิ จลาเวระมณิสิกาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณิสิกาปะทังสมาัทิยามิมุสาวาทาเวระมณิสิกาปะทังสมาธิยามิสุราเมระยะมัสสะปมาทัฐานาเวระมณิสิกาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัสสะปมาทฐานา เวละบิสิศขาปะทางสัมาทิยานีอิมานิปัญจสศิขาปะธานีสีเลนะสุขติงยันตสีเลนะพุสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันตตัดสมาสิลังวิโสธาเยตีขวางให้เนยุสามบาทเดแล้วนี้ บอลผู้ข่าเด้อบอลเด้อบอลนบ้ำรำผู้ข่าเด้อเนี้เด้อหนางน้อยเออไม่ยมื่อ้มื่อกี่ทางจะมาหับของผู้จนเด้อเสียงคล้องเสียงกองไม่ยินบอลเสียงคล้องทางจอเด้อระเนาะน้อยเอ้ยพักก่อนเด้อเพราะว่าวันผู้ข่าเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะย้อนขันเขทาของคุณลาวด้วยย้อนขึ้นด้วยอธิษฐานด้วยมาบุกขาดด้วยพุทธาคุณนาง ธรรมะคุณนางสาังฆะคุณนางพุทโธมนาโถธรรมโมีมนาโถสังโฆมีนาโถพุทธะตะนางธรรมะตระนางสังฆะตะนาง,าะะะนางอะหังยาจามิบินดาพัตตานี้พัตตานี้สวาลีบาลานี้ พิคูสังคัสตาอโนสายามาสาธุโนพันติพิคูสังคคอ,อิมานีบินดาพัตตานีพัตตานีสะปริวลานีปัติคันหาตุอำหากังทิฆาตังนิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้จะเลิมพวกขน้อยทั้งหลายไม,ม่มีเท้าโตูนพรบลควบขวาญาติพี่น้องมิจิมิใจเหลี่อมใส่ให้ทานขอน้อมถาวายเขาบินทาบาตพัตตาหารกับเพื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ให้ได้พระผู้ทรง ขอพระพิคุโสงวงหาดขาบินทาบาทพัตตาหารกับเื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้เรียกพวกเขาทั้งหลายขออุทิศถึงดวงวิญญาณน,นางน้อยถ้าได้ครับเอาแล้วขอพุทธภูมิถ้าถึงสุขขอสุขยิ่งขึ้นไปตาบต่อเท่า ข้าวทูพนดีพานอาจจะมาเบื่อนานก็ขาดเิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามีอาะพากันทาใสบ่าเดเดร์สาธุตูนตนูบุษสาธุอุกาสะตุโทพันเตสุขนันจะวรัญจะ พระชินญาอาจารย์มะดิปติปติปติงปาติดังอุสลีสมาโอกาตาราธังกะโลมาอะจะภาคจะตถาเป็นไปบ้านพอดี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต

ปิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆยาทิทางจตระริปุริสาโยคะเนียธาปุริสาปุขาราเอสาภะคะวะโต กัสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอันสาเลกขระเนโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาเตภาหุงสาหัสสามพิเนมิตาสารุธันตังคาริเมฆลังอุทิตาโคระสาเสนมารังทานาธิธรรมวิธีนา Tante saasa batutesanya mangngkami marpi reka mavi ysitassa Bartting ko reempat nanak wakak bakkak อันนี้เป็นการที่ทีใส่บาทรเนาะญาติพี่น้องที่เหินเท้าโตมือนี้มือแจกมือทานของนางน,อนอ้อยเนาะญาติพี่น้องก็ใส่บาทนะเออ ต in ้องดูดวงวิญญาณของน้องน้อยเนาะแบบนี้แล้วก็ฮับกองบุคคลชนใดอนเลยเมื่อกินมืทานของเจ้างานจิตพี่น้องพร้อมดล้วครอบครัวของเจ้าเนี่ยมีใจสำหรับนิทานแล้วตั้งกองเป็นงกองเนาะเกาเข้าอาพาโดยต้นกระพึกเนาะนับถือกอนเลอมั้งทานกินทานมันเลย ờ <tạm> à, ơi mẹ ơi ngoài cũng có cái biểu bà ต้องหมอพอรสว่วยยูทูบเดอ้อออกต่างประเทศต,ติดตามเด้ออันนี้ก็ติดตามเดอร์นี่ก็เดอรอันนี้เป็นก่อ,อาานอัฐะเนาะของนางน้อยนะงหยาดทิดองเดอ้อ เทนาวิทินาสิตตวามุนินโทตันเตสสะสาวะตุเตสยมังคะลานิเอตาพิพุทธาสยมังคะลาอัฏถาคาถาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมาตันติหิตวาโยปัตถวานิโมขังสุขังอาทิขะเมยนโรสัปัญโยม